จุดไหนบ้างที่ห้ามวางกระจกนะครับในบ้านเนี่ยตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะหลายบ้านในยุคนี้นะครับชอบมีกระจกติดตามบ้าน ซึ่งอันนี้ไม่ได้ผิดนะครับแต่สิ่งสำคัญคือกระจกไม่ควรอยู่ตรงไหนบ้างหนึ่งเลยนะครับนั่นคือปลายทางเป็นบันได ลงมาปั๊บเจอกระจกเลยไม่ควรครับสองนะครับขึ้นบันไดมาเจอกระจกก็ไม่ควรอีก เหตุผลทั้งสองแบบนั้นคือบางครั้งเราอาจจะไม่ทันตั้งตัวแล้วเราเดินลงมาหรือขึ้นไปแล้วเรามองขึ้นไปแล้วตกใจตัวเอง2นะครับนั่นก็คือกระจกตรงกับห้องครัวครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแนะนำนะครับจะส่งผลในการสะท้อนพลังงานต่างๆในห้องทำให้เกิดความปั่นป่วนนะครับอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่3นะครับแน่นอนในเรื่องของห้องนอนนะครับอันนี้เป็นข้อที่ไม่อยากให้มีนะฮะยกเว้นม่านรูดอันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะแต่จริงๆห้องนอนเนี่ยก็ไม่ควรจะมีกระจกเพราะว่าจะทำให้หลับไม่ค่อยอิ่มหลับไม่ค่อยสบายนะครับอันที่4นะครับไม่ควรมีกระจกในจุดห้องทำงานคือด้านหลังเรานั่นเองนะครับหลายที่นะครับแม้กระทั่งแบบที่ทำงานที่เป็นคลินิกเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมักจะมีกระจกอยู่ด้านหลังซึ่งส่งผลทำให้